สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นำผลการประชุมนบข.หรือว่าประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เขาประชุมอะไรกันบ้าง สาเหตุที่ทำคลิปเรื่องนี้มาบอกก็เพราะว่ามีพี่น้องชาวนาขอดูข่าวขอฟังข่าวผลการประชุมนบข.บ้างมีอะไรบ้าง วันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ จริงๆแล้วเขาประชุมกันตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 21 พฤศจิกายนจึงมาทำคลิปนี้บอก จริงๆแล้วเราไม่คิดว่าจะทำคลิปนี้บอกนะครับ เพราะว่า มีพี่น้องมีสื่อต่างๆลงข่าวมากมายไปแล้ว แต่ในเมื่อมีพี่น้องชาวนาคอมเมนต์มาถาม ก็เลยเอามาสรุปให้ฟังอีกครั้ง วันนี้ก็วันที่ 21 พฤศจิกายนแล้วนะครับ ขณะนี้ข้าวราคาดีมากครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิราคาดีดขึ้นไปถึง ตันละ 16,000 บาทแล้วนะครับ กระทรวงพาณิชย์ก็ ปลื้มมากบอกว่าเป็นมาตรการของนบข.ดูดซับข้าวตรงจุดทำให้ราคาข้าวดีดขึ้นถึง 16,000 บาท นะครับ แต่วันนี้ก็พูดถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนก่อน ผลการประชุมนบข.เป็นอย่างไรไปดูกันครับ ก็ที่ประชุมนบข.มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ 18 พฤศจิกายนเห็นชอบ 5 เรื่องได้แก่ โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีครับปีการผลิต 2568/69 ก็คือโครงการจำนำข้าวยุ้งฉางนั่นแหละครับ ก็มตินบข.เห็นชอบให้ดำเนินการ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ไปแล้วและครม.อนุมัติไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าข้าวหอมมะลิให้จำนำข้าวยุ้งฉางได้ที่ตันละ 13,000 บาท แล้วก็ จะได้ค่าเก็บข้าวไว้ที่ยุ้งฉางของตนเองได้ฟรีๆนี่ตันละ 1,500 ส่วน เงินสินเชื่อที่กู้จากธกส.ก็ได้ตามชนิดของข้าวนะครับข้าวหอมมะลิใน 13,000 นะครับ แล้วก็ได้ค่าเก็บข้าว 1,500 ข้าวอื่นก็ได้ค่าเก็บข้าวที่ยุ้งฉางตัวเอง 1,500 นะครับ ก็ ใครที่ไม่ต้องการขายข้าวเพราะข้าว ในท้องตลาดราคาไม่สูงก็เอาไปจำนำกับธกส.ก่อนทำผ่านแอป BAC Mobile นะครับ แต่วันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวมีการปรับวงเงินสินเชื่อให้สอดคล้องกับราคาตลาด โดยเขาบอกว่าข้าวเปลือกเจ้าจาก 8,000 บาท จะจำนำข้าวยุ้งฉางได้ 5,800 บาท เปลือกหอมปทุมจากเดิมนี่ 9,000 บาทต่อตัน จะมีราคาจำนำข้าวยุ้งฉาง 7,600 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวจาก 10,000 บาทต่อตันเป็น 8,600 บาทต่อตัน ทั้งนี้มอบให้ธนาคารธกส.และสหกรณ์การเกษตรจะทำรายละเอียดงบประมาณเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป อ้าว ยังจะเสนอคณะรัฐมนตรีอีก ก็ครม.เคยอนุมัติไปแล้วนะครับ อันนี้ก็นบข.เขาก็ เห็นชอบโครงการจำนำข้าวยุ้งฉางนะครับ โครงการที่ 1 โครงการที่ 2 นะครับ ขยายระยะเวลาชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ปีการผลิต 2567/68 คือ ปีการผลิต 66/67 ก็คือเมื่อปีก่อนโน้นน่ะ ให้ดอกให้กู้ ให้ผู้ประกอบการกู้เงินไปเก็บสต็อกข้าวแล้วก็เขาขยายเวลาชดเชยดอกเบี้ยออกไปอีก6เดือนจากเดิมสิ้นสุด30ตุลาคม68เป็นสิ้นสุด30เมษายน69นะครับอันนี้เป็นมาตรการที่2ที่นบข.เห็นชอบเมื่อ18พฤศจิกายนนะครับแล้วก็มาตรการที่3มาตรการดูดซับผลผลิตข้าวส่วนเกินปีการผลิต 2568/69 และมาตรการระยะยาวเพื่อปรับปรุงโครงสร้างการผลิตประกอบด้วย3โครงการย่อยได้แก่ฟังครับอันนี้แหละที่กระทรวงพาณิชย์ บอกว่าได้ผลดีนักทำให้ข้าวราคาดีดขึ้นถึงวันที่21นี่ ดีดราคาข้าวหอมมะลิดีดขึ้นถึง ตันละ 16,000 บาทเขาบอกว่าดูดซับข้าวนี่แหละได้ผลนะครับทำให้โรงสีก็ซื้อตามขึ้นซื้อขึ้นตามนะครับอ้าวมีมาตรการดูดซับข้าวนี่มีมาตรการที่1นะครับ โครงการดูดซับข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 258/9 มอบหมายให้องค์การ คลังสินค้ากระทรวงพาณิชย์ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับซื้อข้าวในราคานำตลาดคือบวกไม่เกิน300 บาทต่อตันก็คือ ข้าวราคาเท่าไหร่ บวกให้อีก300 บาทต่อตันนะครับ เพื่อสีแปรซื้อข้าวกับชาวนาไปแล้วก็เอาไปสีเอาไปแปรสภาพกระจายสู่ตลาดปลายทางเป้าหมาย3ล้านตันข้าวเปลือกอันนี้ก็เป็นการ ดูดซับข้าวโดยทางราชการไปซื้อข้าวจาก ชาวนานะครับก็ซื้อนำตลาดกว่า300 บาทต่อตัน ก็ทำให้เกษตรกรมาขายข้าวตรงนี้นะครับ ก็จะดูดซับข้าวให้ได้3ล้านตันอันนี้ เน้นข้าวขาวเป็นหลักอันนี้มาตรการที่1มาตรการดูดซับข้าวนะครับมาตรการที่2ดูดซับข้าวก็คือโครงการเปลี่ยน การปลูกข้าวนาปัง เป็นพืชหลังนา สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรโดยสนับสนุนเกษตรกร 2,000 บาทต่อไร่ไม่เกิน10 ไร่ต่อครัวเรือนเพื่อปรับเปลี่ยนการปลูกพืชอื่นที่ตลาดต้องการแทนปลูกข้าวนาปังแต่ว่าก็จะมีมาตรการประมาณ1ล้านไร่นะครับก็คือหลังจากข้าวนาปีเสร็จไปนี่พี่น้องก็จะปลูกข้าวนาปังใช่ไหม แต่ทีนี้ เขาจะลดพื้นที่การปลูกข้าวนาปังลง1ล้านไร่ใครที่เข้าร่วมโครงการ เขาก็ให้เข้าร่วมโครงการได้สูงสุดไม่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนก็จะได้เงินสนับสนุนไร่ละ 2,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน10ไร่ก็ 20,000 บาทโดยหันไปปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นๆที่ตลาดต้องการแทนนะครับก็จะลด พื้นที่ปลูกข้าวนาปังลง1ล้านไร่อันนี้เป็นมาตรการที่2นะครับ ซึ่งมาตรการที่2นะครับที่ประชุมนบข.ประชุม18พฤศจิกายนก็ได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรไปทำรายละเอียดแล้วเสนอเข้าที่ประชุมนบข.อีกครั้งก่อนเสนอครม.ต่อไปนะครับ แล้วก็มาตรการที่3นะครับโครงการดูดซับข้าวนะครับ การสนับสนุนการปลูกข้าวคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มมูลค่านำเล็บปลูกข้าวปานีตนะครับโดยเชื่อมโยง ตลาดและสนับสนุนเครื่องจักร อุปกรณ์ที่จะเป็นเช่น เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ เป้าหมายกลุ่มเกษตรกร200กลุ่มและมอบหมายกรมการข้าวพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าวตามความต้องการของตลาด ก็คือมาตรการที่3ของการดูดซับข้าวเนี่ยก็คือสนับสนุนให้มีการปลูกข้าวคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มมูลค่าเขาเรียกว่าข้าวปานีต แล้วก็ ทางการจะสนับสนุนเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับก็ จะให้กลุ่มเกษตรกรประมาณ200กลุ่มทั่วประเทศนี่ พัฒนาการปลูกข้าว ปานีตให้เพิ่มมูลค่านะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่3ก็คือมาตรการ ดูดซับผลผลิตข้าวส่วนเกินนะครับ มาตรการที่4ทบทวน กฎระเบียบการนำเข้าข้าวตามพันธกรณีภายใต้ WTO ของไทยทั้งนี้กระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของญี่ปุ่นได้ร้องขอให้ไทยพิจารณาเพิ่มปริมาณการนำเข้า ข้าวญี่ปุ่นภายใต้โควต้า WTO เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการบริโภคที่เพิ่มขึ้นในไทยดังนั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการค้าที่ดีกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นตลาดส่งออกข้าวที่สำคัญของไทยที่ประชุมจึงเห็นชอบให้แก้ไขระเบียบโดย เพิ่มปริมาณการนำเข้าสำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ละรายจากเดิมไม่เกิน100เมตริกตันต่อรายต่องวดเป็นไม่เกิน300เมตริกตันต่อรายต่องวดนะครับ อันที่5มาตรการของนบข.ประชุม18พฤศจิกายนมีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติแบ่งออกเป็น4คณะย่อยได้แก่คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต และอันที่1อันที่2คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดอันที่3คณะอนุกรรมการพิจารณาชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกอันที่4พิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด เพื่อให้เกิดผลดีต่อการพัฒนาระบบการผลิตข้าว กำหนดราคาที่เป็นธรรมเป็นผลดีต่อเกษตรกรไทย ก็ทั้งหมดก็คือ5มาตรการที่นบข.เห็นชอบในการประชุมเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ที่เห็นสอดคล้องที่ตรงๆมายังชาวนาก็คือโครงการจำนำข้าวยุ้งฉางนะครับ และก็ โครงการดูดซับข้าวก็คือตั้งจุดรับซื้อข้าวให้ได้3ล้านตันนะ แทรกแซงราคาโดยการซื้อแพงกว่าตลาด300 บาทต่อตัน ก็เน้นที่ข้าวขาวเป็นหลักนะครับ และก็สนับสนุนให้ เกษตรกรปลูกข้าวคุณภาพสูงหรือว่าข้าวปานีตและจะสนับสนุนเครื่องจักรกลที่จำเป็นเช่นเครื่องสีข้าวขนาดเล็กทำนองนี้ครับแล้วก็มาตรการปรับเปลี่ยน การปลูกข้าวนาปังเป็นปลูกพืชหลังนา1ล้านไร่ ชาวนาจะได้รับเงินสนับสนุน 2,000 บาทต่อไร่ไม่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนอันนี้ ตรงๆกับชาวนาครับ ทั้งหมดก็นำมาเล่าให้กับชาวนาฟังผลการประชุมนบข.เมื่อ 18 พฤศจิกายน 2568 ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ